พูดถึงเรื่องขนนะคะ หรือจะเป็นการโกนถักๆ ซึ่งคลิปนี้ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวที่ดูได้นะคะ ผู้ชายก็ดูได้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับจาอกซังคนเดิมนะคะอย่าตกใจหน้าเรานะ นี่คือจาไปตัดแว่นมาใหม่นะ ตัดมาจากร้านจินนะ ทุกคนอาจจะดูแบบอาราเล่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดูดิ ขาดความมั่นใจเงี้ยไม่รู้ นะคะ ก็ต้องอย่าแซวแว่นกันแล้วกันนะคะ ขอร้องอย่าแซวแว่น โอเคค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหาวันนี้กันเลยนะคะ ชื่อหัวคลิปของเรานะก็คือพูดถึงเรื่องขนนั่นเองค่ะทุกคนอ่ะจาก็จะมาพูดถึงเรื่องการกำจัดขนส่วนตัวในแบบของจานะคะ ในการอยู่ที่ญี่ปุ่นนะว่ากำจัดยังไงนะคะ โอเคมาดูกันเลยค่ะ นี่ ทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์กำจัดขนของจานะคะ คือเนี้ยก็แกะแล้วแหละ แต่ว่าเราเก็บกล่องไว้เพราะว่าเราอยากที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไง โอเค เริ่มจากข้างบนลงข้างล่างเรื่อยๆนะคะ ว่าใช้อะไรบ้าง เรามาเริ่มสิ่งที่ basic ก่อนที่เราอยากจะบอกทุกคนนะคะสำหรับเรื่องคิ้ว เดี๋ยวนี้คือเทรนด์แฟชั่นคิ้วหนาๆมาทำให้แบบ <laughs> มันเข้าทางคนคิ้วดกอย่างเรามากๆนะคะจาก็เลยแทบจะไม่ต้องโกนอะไรเยอะ แล้วจาก็เป็นคนที่ไม่ชอบเขียนคิ้ว ไม่อะไรเลย คือจะเป็นคนที่แต่งหน้าน้อยมาก ย้ำว่าแต่งหน้าน้อยมาก คือถ้าวันไหนที่เราแต่งหน้าจัดเต็มหรือลงรองพื้นทั้งหน้า แฟนจะทักตลอดว่าจาหน้าเป็นอะไรทำไมป่วยหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะ จาก็เลยติดนิสัยนะคะ แต่งหน้าน้อย เน้นสวยจากผิวของเราสำหรับขนคิ้วนะทุกคน จะถนัดในเรื่องของใช้มีดโกนกันใช่ปะทุกคน ก็จะเป็นมีดโกนประมาณนี้นะคะ ซื้อตามเซเว่นซื้ออะไรก็ได้ก็เป็นมีดโกนอย่างนี้นะคะ แต่คราวนี้ทุกคนจะไปเจออันนี้มา ซาดามเนี่ยทุกคนดูดิ ต่างกันปะคือไซส์มันต่างกันมาก แล้วอันนี้จะชอบมากจะแกะให้ดูนะคะ เล็กมาก คือพอมันเล็กอย่างเงี้ย มันทำให้โกนแบบเข้ามุมอะไรที่คิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายมาก นี่จาก็ยังไม่ได้โกนนะ แต่เดี๋ยวก็จะใช้อันนี้แหละค่ะโกน ไม่ใช่แค่จาคนเดียวนะคะ ที่ใช้อะโคจังก็ใช้เหมือนกันนะ อันเนี้ยจริงๆแล้วผู้ชายจาก็แนะนำให้กันคิ้วนะ คุณจะดูเกลี้ยงมากขึ้นจริงๆนะ คือคุณไม่ต้องกันให้มันแบบโอ้โหเฉียบเหมือนผู้หญิงก็ได้กันแค่แบบตรงขอบตรงเนี้ย แล้วก็ข้างบนตรงนี้นิดหน่อยก็คือก็ได้แล้วนะคะ โคจังก็กันคิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีก็ต้องแบบขอโทษจริงๆนะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบได้มีโอกาสมาเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อไหร่ ก็ลองไปหาดูกันค่ะเนี่ย1ซองอ่ะมันมี3ชิ้นนะคะ นี่ ลองไปตำกันดูดีมาก ลงต่อมานะคะ ก็คือขนจมูกค่ะทุกคน เขาบอกว่าขนจมูกเนี่ยมันจะช่วยในการเป็นด่านหน้าด่านแรกในการกรองฝุ่นใช่ไหมคะ แต่บางทีเนี่ยบางคนนะขนจมูกมันยาวมาก จาก็เป็นหนึ่งคนที่ขนจมูกมันยาวมากเวลาเรายิ้มอ่ะมันจะแบบแพมแหลมออกมา จาก็แค่ตัดนะคะ กรรไกรที่จาใช้ก็จะเป็นกรรไกรแบบนี้นะทุกคนที่เอาไว้ตัดขนจมูก เป็นกรรไกรแบบหัว มีจุ่มตุ่มๆเห็นปะ นะคะ มันทำให้มันไม่คม แล้วก็สามารถแบบเอาเข้าจมูกแล้วตัดได้เลยแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ตัด เราก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบทิ่มโดนเนื้อเราเพราะว่าหัวมันเป็นทู่ๆอย่างเงี้ยค่ะโอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะคะที่ขนหนวดหาวิธีต่างๆมากมายนะในการที่เราเนี่ยกำจัดขนหนวดนะคะใช้อันนี้ก็แล้วใช้อันนี้ก็แล้วก็ไม่ดีขึ้นนะคะคือใช้แล้วมันโกนเกลี้ยงก็จริงแต่ว่าสิวจะขึ้นเหมือนเดิมเหมือนกับมันเซนซิทีฟมากแล้วทุกคนแล้วพอเราไปโกนเหมือนมันคงไปสร้างบาดแผลให้กับผิวแล้วเชื้อโรคก็เลยเข้าแล้วก็สิวก็ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่แบบโหยลำบากกับที่โกนหนวดจะเนี่ยลำบากมากเลยอะถ้าหากว่าใครนะคะที่ฟังอยู่แล้วเฮ้ยประสบปัญหาเดียวกันกับจาเลยจาก็มีทางเลือกให้นะคะก็คือเจ้าเครื่องนี้เลยค่ะนี่ อันนี้จาก็เจอมาที่ร้านขายยาเหมือนกันนะคะร้านขายยาในญี่ปุ่นราคา 1,700 เยนทุกคนโดยประมาณมันจะเป็นเครื่องแบบชาร์จได้อะ เนี่ยค่ะมันจะมีรูชาร์จอันเนี้ยแล้วเขาก็จะให้สายชาร์จมาด้วยแล้วก็สามารถชาร์จเข้ากับเครื่องอะไรของเราก็ได้นะชาร์จแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะเปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนหัวมันจะเป็นแบบนี้ นะคะเป็นแท่งง่ายๆแบบนี้คือใช้ดีมากๆนะกดเปิดดันขึ้นเปิดขึ้นมา แล้วก็เอาถูวนๆๆๆๆกับตรงหนวดตรงนี้ค่ะก็เกลี้ยงนะคะเกลี้ยงดีเกลี้ยงดีดีมากๆเลยเราก็ใช้แล้วสิวไม่ขึ้นแล้วหน้าเราก็เกลี้ยงไงจ๊ะก็ชอบทุกคนนี้ชอบมากนะคะแต่ว่าจะอยากจะมีแบบคำเตือนทุกคนเลยจริงๆซื้อรอบแรกแล้วเครื่องก็พังค่ะคือเปิดไม่ติดแล้วพอซื้อรอบที่2เครื่องก็พังอีกก็เปิดไม่ติดจะก็เลยโทรไปหาสำนักงานขายอันนี้เขาเลยอ่ะเขาก็เลยจะส่งเครื่องใหม่มาให้นะคะโดยที่เขาจะส่งตรงมาจากโรงงานเลยเอามาให้เราเลยนะคะเพราะว่าเขาก็แบบรับผิดชอบดีอ่ะดังนั้นจะก็เลยจะเตือนเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าใครที่ซื้อในญี่ปุ่นอ่ะนะคะรีบซื้อตั้งแต่วันแรกที่เรามาถึงญี่ปุ่นนะให้ลองเอามาชาร์จที่ห้องเลยแล้วก็ลองเอาใช้ดูเลยว่าได้หรือไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ได้เราจะได้ไปเปลี่ยนที่ร้านขายยาทันนะคะคือมันมีหลายยี่ห้อมากแต่จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ โอเคต่อไปนะคะก็ลงมาขนตัวนะคะเคยลองมาหมดแล้วนะคะทั้งแบบการกัดสีขนทั้งการแบบโกนหรือการแบบถอนซึ่งจะรู้สึกว่าวิธีที่ work ที่สุดคือการยิงเลเซอร์วิธีที่ลองลงมาการถอนแต่ถ้าการถอนเนี่ยถ้าถอนไม่ดีเป็นขนคุดอีกก็ต้องมานั่งแงะขนคุดอะทำให้แบบผิวเราเป็นรอยอะทุกคนมันก็แบบไม่โอเคเท่าไหร่นะคะมันจะมีเป็นพวกครีมแบบกำจัดขนอะที่ทาเข้าไปแล้วก็ลูบแล้วขนก็จะหายแบบนั้นจาก็เคยใช้เหมือนกันแต่จาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นวิธีที่ไม่ยั่งยืนอะแล้วจาก็ต้องทำบ่อยๆอะก็เป็นคนที่แบบขี้เกียจอะยิงเลเซอร์ดีกว่าคือทำแบบรวดเดียวไปเลยแล้วก็อยู่ได้นานๆเลยครั้งล่าสุดที่ยิงอะ2 ปีหรือ1 ปีจำไม่ได้นะคะประมาณปีกว่าๆแล้วแม่นะคะเนี่ยค่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องความดกของขนแล้วนะคะคือขึ้นใหม่ก็เป็นบางๆแล้วอะเพราะฉะนั้นหากขนตัวเนี่ยจาก็แนะนำหลายๆคนจริงๆนะคะว่าเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะเป็นแบบยิงอย่างนี้ดีกว่าขนถัดไปนะคะขนที่รับนั่นเองนะคะสำหรับขนช่วงล่างนะคะจะแนะนำ2อันนี้ค่ะ ก็คือยิงเลเซอร์นะคะเขาก็จะมีหัวยิงสำหรับจุดซ่อนเร้นนะคะ หรือจะเป็นการโกนถักๆ อันนี้ก็ได้ค่ะทุกคน คือช่วงล่างของเราเนี่ยมันอยู่ที่เรานะคะจะดีไซน์ว่าเราเนี่ยอยากที่จะแบบว่ากำจัดมันเฉพาะส่วน หรือว่าจะกำจัดมันทั้งหมดนึกออกไหมคะ ถ้าอยากจะกำจัดมันทั้งหมดก็เอาเครื่องนี้เลยสำหรับจาเครื่องนี้จาก็จะไม่ได้ยิงทั้งหมด ก็จะยิงแค่แบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิงแค่ในส่วนของ bikini line ที่เวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำมันจะได้ดูแบบไม่น่าเกลียดพอค่ะนะคะ ตรงไหนที่มันยังยาวๆอยู่จาก็ใช้อันนี้นะคะในการที่จะแบบว่า โกนถักๆมันออกไปทุกคนนึกออกเปล่ามันก็ให้ความรู้สึกที่แบบนุ่มขึ้น แล้วก็ไม่แบบ ไม่คันๆอ่ะอันนี้ก็คือให้คะแนนไปเยอะมากๆนะคะ ก็ดีมากๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้ของจาจนถึงตอนนี้นะคะจาก็หวังว่าคลิปนี้จะแบบมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สงสัยในเรื่องของการกำจัดขนนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยใช้อะไรบ้าง ก็จาก็ใช้เท่านี้ค่ะที่มี ก็จะหวังว่านะคะ ทุกคนจะชอบคลิปนี้ของจานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ